คลิปนี้เราจะพาไปดูฟอร์มจุดเด่นของมาร์ค เกฮี ว่าที่กองหลังของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้นะครับ เกฮีเป็นกองหลังสายดุดัน เป็นตัวชนคู่แข่งอยู่ตลอด ถึงแม้จะสูงแค่ 182 เซนติเมตร แต่ก็มีความแข็งแกร่งมาทดแทนในด้านนี้ และอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือการพาบอลเลี้ยงจากด้านหลังขึ้นมาแดนหน้าได้ เพราะด้วยการที่เป็นเซนเตอร์ยุคใหม่มีความเร็ว ไม่พอยังมีความคล่องตัวและยังเอาตัวรอดได้เก่ง แม้จะโดนคู่แข่งวิ่งมาบีบก็ตาม อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญมากๆของเกฮีก็คือเขาเป็นกองหลังที่วางบอลได้แม่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นหรือบอลยาว เขาสามารถเปิดให้เพื่อนและตรงตัวอยู่เสมอ นอกจากจะคอยป้องกันเกมรับแล้ว เขายังเป็นกองหลังที่ชอบมีส่วนร่วมในเกมรุกอยู่ตลอด เรามักจะเห็นเขาขึ้นมาทำประตูให้กับคริสตัลพาเลซได้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นมาโหม่ง หรือการยืนตำแหน่งหาช่องได้ดี นอกจากจะมีเซนส์เกมรับที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีส่วนร่วมในเกมรุกอยู่เสมอแทบจะทุกนัด ที่สำคัญเกฮีเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูง เขาเป็นถึงกัปตันทีม เขาเป็นผู้นำในเกมรับ และมักจะชอบคอยสั่งการให้เพื่อนๆป้องกันเกมรับให้ดีอยู่เสมอ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่พูดมาไม่แปลกใจเลยที่ลิเวอร์พูลจะสนใจเขา ยิ่งสัญญาเหลือปีเดียวโอกาสย้ายทีมก็สูง ถือเป็นอีกหนึ่งกองหลังที่น่าจับตามองในยุคนี้มากๆจริงๆครับ